การตั้งค่าในคำสั่งค่าพึงใจ ในหัวข้อนี้จะกล่าวถึงการตั้งค่าในเรื่องของ หน่วย สี ข้อความ และเครื่องมือ การตั้งค่าเกี่ยวกับหน่วยทำได้โดยไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่งค่าพึงใจ ที่แบบร่างจะปรากฏกล่องโต้ตอบค่าพึงใจ ที่แผงรายการหน่วย จะประกอบไปด้วย การวัดมุม ระยะทาง และปริมาณสเกลาร์อื่นๆ เช่น อัตราส่วน หรือความชัน และความเที่ยงของการวัด ที่การวัดมุม หน่วยของการวัด เป็นเรเดียน องศา หรือองศาระบุทิศทาง ที่การวัดระยะทาง หน่วยของการวัดเป็นพิกเซล เซนติเมตร หรือนิ้ว และในการวัดแต่ละอย่างก็จะมีความเที่ยง เป็นจำนวนเต็มหน่วย ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ทศนิยม สาม ตำแหน่ง จนถึงทศนิยม ห้า ตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลงหน่วยของการวัดมุม หรือระยะทาง จะส่งผลให้ค่าที่ได้จากการวัดบนแบบร่างปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งค่าที่ได้จากการวัดที่จะเกิดขึ้นใหม่ ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงความเที่ยง จะส่งผลต่อการวัดที่จะเกิดขึ้นใหม่เท่านั้น ในที่นี้จะยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงหน่วยของการวัดมุมจากเรเดียนเป็นองศา การเปลี่ยนหน่วยของระยะทางจากเซนติเมตรเป็นนิ้ว และเปลี่ยนความเที่ยงของการวัดมุมจากทศนิยม สอง ตำแหน่ง เป็นทศนิยม ห้า ตำแหน่ง และเปลี่ยนความเที่ยงของระยะทาง เป็นทศนิยม ห้า ตำแหน่งเช่นกัน เมื่อคลิกโอเค จะพบว่าค่าที่ได้จากการวัดมุมและระยะทางบนแบบร่างเปลี่ยนแปลงไป โดยหน่วยของการวัดมุม เปลี่ยนจากเรเดียนเป็นองศา และหน่วยของการวัดระยะทางเปลี่ยนแปลงจากเซนติเมตรเป็นนิ้ว แต่เมื่อพิจารณาค่าที่ได้จากการวัดบนแบบร่าง จะเห็นว่ายังคงเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นทศนิยม ห้า ตำแหน่ง เหมือนที่ได้เปลี่ยนแปลงไป แต่หากมีการวัดใหม่ เช่น วัดระยะทางจากจุด E ถึงจุด A คลิกเลือกจุด E และคลิกเลือกจุด A จากนั้นไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง จะเห็นว่าค่าที่ได้จากการวัดระยะจากจุด E ถึงจุด A เปลี่ยนเป็นทศนิยม ห้า ตำแหน่ง การตั้งค่าเกี่ยวกับสี สามารถทำได้โดย ไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่งค่าพึงใจ ที่แบบร่างจะปรากฏกล่องโต้ตอบค่าพึงใจ เลือกแผงรายการสี โปรแกรมจะตั้งค่าอัตโนมัติสำหรับสี เช่น จุดจะเป็นสีแดง เส้นเป็นสีน้ำเงิน วงกลมเป็นสีเขียว เป็นต้น ในที่นี้จะแสดงให้เห็นว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพื้นหลังจากสีขาว เป็นสีดำ คลิกตกลง และต้องการให้มีการแสดงร่องรอย ปรับความเร็วของการจางลงของรอย และสามารถเลือกให้สิ่งที่เราต้องการในแบบร่างนี้ เกิดขึ้นในแบบร่างใหม่ก็ได้ เมื่อตรวจสอบว่าพื้นหลังเป็นสีตามต้องการ และความเร็วของรอยที่จะจางลง เป็นไปตามต้องการแล้ว คลิกโอเค จะเห็นว่าพื้นหลังในแบบร่างก็จะเปลี่ยนไป และเมื่อแสดงร่องรอยของสิ่งที่สร้างไว้ ร่องรอยก็จะเปลี่ยนแปลง คือจางหายไปตามความเร็วที่เราตั้งไว้ครับ การตั้งค่าเกี่ยวกับข้อความทำได้โดยไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่งค่าพึงใจ ที่แบบร่างจะปรากฏกล่องโต้ตอบค่าพึงใจ เลือกแผงรายการข้อความ โปรแกรมจะเลือกข้อความไว้โดยอัตโนมัติ เช่น มีการแสดงป้ายชื่อเมื่อมีการวัด Object มีการแสดงแถบรูปแบบอักษรเมื่อมีการแก้ไขข้อความ ในที่นี้จะแสดงให้เห็นว่า ถ้าเลือกแสดงป้ายชื่อเมื่อมีการสร้างจุดใหม่ และมีการใช้รูปแบบ y เท่ากับสำหรับฟังก์ชันใหม่ ในกรณีที่เรายังไม่ได้เลือกสองสิ่งนี้ จะเห็นว่าเมื่อมีการสร้างจุด จุดที่สร้างนั้นจะยังไม่มีการตั้งชื่อ และเมื่อมีการสร้างฟังก์ชันใหม่โดยการไปที่เมนูจำนวน คำสั่งฟังก์ชันใหม่ เมื่อสร้างฟังก์ชัน จะเห็นว่าชื่อของฟังก์ชัน จะอยู่ในรูปของ hx และเป็นค่าของฟังก์ชันในรูปของ x แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อความ ที่ค่าพึงใจ โดยการเลือกการตั้งชื่อสำหรับจุดทุกจุดที่สร้างขึ้นใหม่ และการใช้รูปแบบ y เท่ากับสำหรับฟังก์ชันใหม่ จุดที่เราสร้างจะมีการตั้งชื่อโดยอัตโนมัติ เช่นเดียวกัน เมื่อสร้างฟังก์ชันใหม่ ชื่อของฟังก์ชันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ การตั้งค่าเกี่ยวกับเครื่องมือทำได้โดย ไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่งค่าพึงใจ ที่แบบร่างจะปรากฏกล่องโต้ตอบค่าพึงใจ เลือกแผงรายการเครื่องมือ ที่แผงรายการนี้จะประกอบไปด้วย การเลือกที่ขอบเขตมีผล โดยขอบเขตนั้นอาจจะเป็นขอบเขตที่มีลักษณะแคบ ปานกลางหรือกว้าง หรือสามารถกำหนดความทึบแสงของบริเวณภายในของรูปได้ หรือสามารถปรับเปลี่ยนเส้นที่เกิดจากเครื่องมือปากกา เป็นแบบเรียบ พู่กัน หรือให้ปรับเปลี่ยนอัตโนมัติ และสามารถใช้เครื่องมือข้อมูล บอกลักษณะของข้อมูลนั้นว่าเป็นตัวแม่ ตัวลูก หรือทั้งสองอย่าง ในที่นี้จะแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของความทึบแสงของบริเวณภายในของรูป จากรูปเดิมบนแบบร่าง สีเหล่านี้มีความทึบแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลบสีเหล่านี้ออก แล้วไปตั้งค่าเกี่ยวกับความทึบแสงที่เมนูแก้ไข คำสั่งค่าพึงใจ เปลี่ยนความทึบแสงจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นสร้างบริเวณภายในของรูปใหม่จะเห็นว่าสีของบริเวณภายในของรูปนี้เปลี่ยนเป็นความทึบแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปจะแสดงให้เห็นลักษณะของเส้นที่เกิดจากการใช้เครื่องมือปากกา เขียนข้อความ I love math เมื่อตรวจสอบที่เมนูแก้ไข ค่าพึงใจ จะเห็นว่าลักษณะของเส้นนี้เป็นเส้นที่เกิดจากโปรแกรมตั้งไว้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะของเส้น เป็นแบบเรียบ และบาง เมื่อคลิกโอเค แล้วเขียนข้อความใหม่ and I P S T จะเห็นว่าลักษณะของเส้นที่เกิดขึ้นมีความแตกต่างกัน ดังที่เห็นในภาพครับ